งขึ้น ผมงงมากเลย ผมอยู่ห่างจากลาวอะไกลมาก ประมาณเวลาเราต่างกัน 5 ชั่วโมงเลยอะ เกือบเสี้ยวโลกอะ เกือบห่างกันเกือบครึ่งของครึ่งโลกอะ นึกออกปะ มันมาฟีดผมได้ไงผมก็ไม่รู้ คือตอนเนี้ยสร้างเรื่องอีกแล้ว ผมจะบอกให้ว่าคนลาวสร้างเรื่องอีกแล้ว สำหรับคนลาวอ่ะ อาจจะเห็นดี เห็นดีในมุมของคนลาวเอง ทีเนี้ยผมอยากจะรบกวนพี่ๆคนไทยที่ปัดมาเจอฟีดผมเนี่ย ช่วยคอมเมนต์หน่อย ช่วยบอกข้อเสียหน่อย เพราะว่าคนลาวอ่ะเขาคิดว่ามันดี แต่เขาลืมมองว่าข้อเสียมันคืออะไร เราเนี่ยคนไทยเนี่ยช่วยบอกเขาหน่อยนะ ผมไม่พูดเองแล้วกัน ให้เขาอ่านคอมเมนต์กันเอาเอง ผมเชื่อว่าคอมเมนต์น่ะจะเป็นไปในทิศทางเดียวกันเว้ย มีครีเอเตอร์นะครับ หรือว่าเขาเรียกว่าคอนเทนต์ครีเอเตอร์ที่ทำคลิปเกี่ยวกับว่าให้คนไทยอ่ะเข้าใจคนลาวหน่อย คือเขาพยายามจะปรับเปลี่ยนให้เลิกใช้สกุลเงินอื่นๆในประเทศลาว แล้วให้เหลือแค่เงินกีบ เขาเลยเผด็จการในการปรับเรทเงินเอง โดยไม่สนธนาคารโลก ไม่สนกลไกระบบของโลก คือบังคับเลยว่าเงินกีบเท่านี้แลกเงินไทยเท่านี้ อะไรเงี้ย คือกำหนดเองเว้ย ผมเห็นแล้วผมตกใจเลย คือก็ไม่ได้ ผมก็ไม่ได้ซีเรียส ไม่ได้เดือดร้อนอะไร เพราะว่าหลังจากที่ทำคลิปพูดถึงประเทศลาวไปสองสามคลิปนะ มันฟีดจนถึงทุกวันนี้นะ คนลาวก็เข้ามาด่าเยอะนะ คนที่ไม่เข้าใจอะ ผมอะก็เลยเลิกพูดแล้ว เพราะว่าผมปวดหัว ปวดหัวตรงที่ว่า กูพูดขนาดเนี้ยยังไม่เข้าใจอีกเหรอ กูแม่งท้อมาก ท้อสุดๆเลยว่าทำยังไงอะเขาถึงจะเข้าใจอะ แต่เขาก็ไม่เข้าใจเว้ย ไอ้เหี้ย กูแบบ โอ๊ย ขอโทษสำหรับพูดคำหยาบด้วยนะครับ คือมันปวดหัวจริงๆ ผมเลยเลิกอัดคลิปพูดถึงประเทศลาวเว้ย เพราะว่าคนเข้าใจน้อย ส่วนคนด่าเยอะ ผมไม่ได้สนใจนะ คนด่าผมเลยเลิกทำคลิปไป นึกออกปะ แต่ว่ามาเจอเหตุการณ์นี้ ดูเขาภาคภูมิใจมากอะ ทั้งที่ข้อเสียแม่งเยอะกว่าข้อดีอะ คือเขาปรับ เขารณรงค์กันทั่วประเทศเว้ย ว่าต่อไปอะ ถ้าใครใช้เงินบาทอะ เขาจะคิดที่เรท 250 จริงๆ ตอนนี้มัน 700 กว่าแล้วนะครับ หมายความว่าถ้าสมมติว่าคุณเนี่ย คนไทยเนี่ย ไปเที่ยวลาว แล้วจะจ่ายเงินบาท สมมติว่าก๋วยเตี๋ยวราคา 20,000 กีบ 20,000 กีบก็คือ 20,000 20,000 ตีเป็นเงินไทย ถ้าเรท 100 ก็คือไม่กี่บาทใช่ไหม แต่ว่าไม่ใช่ เขาจะไม่ให้คิดเรท 700 เขาจะมาคำนวณว่าถ้าคุณจ่ายเงินบาท เขาจะให้แค่ 250 หมายความว่าเราต้องจ่ายทบไปอีกหลายเท่า เพื่อที่จะได้กินก๋วยเตี๋ยวจานนั้นในราคาเงินบาท ก็คือถ้าอยากจะคุ้มก็คือเอาเงินกีบไป พวกผมไม่ได้ติดปัญหาอะไรกับการเอาเงินกีบไป ผมจะบอกให้ว่าคนไทยอ่ะ เวลาไปเที่ยวอ่ะ เขาแลกเงินกีบไปเที่ยวกันครับ เขาเอาเงินกีบไปเที่ยวแน่นอน 1,000,000% แต่พ่อค้าแม่ค้าพวกคุณนั่นแหละเป็นคนบอกว่าบางทีอ่ะเราคนไทยอ่ะจ่ายเงินกีบไม่พอเงินเศษไม่พอมีแบงค์แสนแบงค์อะไรใช่ไหมมันแบงค์ใหญ่โอ้ไม่มีเงินเศษเลย เขาก็บอกว่า จ่ายเงินบาทก็ได้คนลาวเป็นคนพูดเองเลยว่าจ่ายเงินบาทก็ได้เราอ่ะเลยติดนิสัยว่าอ๋อคนลาวเขารับเงินบาทอยู่งั้นเราก็เอาเงินบาทไปสิเราก็เอามาแชร์กันคุณอ่ะเป็นคนเสี่ยมสอนให้พวกเราใช้เงินบาท คนลาวเองนั่นแหละที่ใช้เงินบาทเป็นหลักที่ต้องการเงินบาทเป็นหลักพวกเราอ่ะนานๆทีไปเที่ยวไม่ได้เอาเงินบาทไปโปรยที่นั่นซะหน่อยเราก็เอาเงินกีบเข้าไปนั่นแหละครับ แล้วคุณมากำหนดว่า ต่อไปนี้ 1,000 บาทแลกได้แค่ 250,000 กีบก็คือ 250,000 กำหนดเรทเลยตายตัวจากที่มันเป็น 700,000 กว่านะครับ คนไทยคิดยังไง มันดูเป็นยังไงแล้วคือเขาไม่เห็นกำหนดเรทเงินหยวนหรือเรทเงินดงเลยเพราะว่าผมไม่เห็นเลยโพสต์พวกนั้นนะครับผมก็ไปตามดูหลายๆโพสต์กำหนดแต่เงินบาททำไม แล้ว คิดว่าคนไทยรู้สึกยังไงผมอยากให้เขารู้ feedback ว่าคนไทยรู้สึกยังไง ถ้าอยู่ดีๆมากำหนดค่าเรทเงินเราโดยเผด็จการโดยอย่างนี้เอง โดยส่วนตัวผม ผมมองว่าหนึ่งเลย อัตราการท่องเที่ยวจากคนไทยจะลดน้อยลงคุณลองไปเปิด search ดูนะคนลาวว่า คนที่ไปเที่ยวประเทศลาวอ่ะ ที่เยอะๆเลยอ่ะ ที่ไปเที่ยวนะ เป็นคนประเทศไหน นะ คุณคิดว่าคนจีนเขาไปเที่ยวหรือเขาไปทำอะไร หนึ่งเลยหรือว่าคนเวียดนามเขาไปเที่ยวลาว หรือเขาไปทำอะไร คุณต้องไปหาข้อมูลก่อน ก็ไม่หาอีกอ่ะกูดูทรงละไม่หาแน่ๆ Google นี่คืออะไรนะน่าจะต้องถามอันนี้ไม่ได้ดูถูกหรือเหยียดหยามเลยนะคือผม เก็บ feedback จากคลิปก่อนๆคลิปก่อนเนี่ย2 ล้านวิวนะ feed ไปแล้วอ่ะคอมเมนต์นี่แค่เป็นหมื่น 90% ในคอมเมนต์ ด่ากูครับ ทั้งที่ไม่ได้ว่าอะไรประเทศลาวเลยนะผมก็พอจะเข้าใจแล้วล่ะว่า บางทีเขาก็ไม่เข้าใจจริงๆ ผมแค่อยากจะบอกคนลาวว่า signature ของประเทศลาวอ่ะที่คนไทยไปเที่ยวอ่ะคืออะไรรู้ปะ ธรรมชาติพวกผมไม่ได้เสพเทคโนโลยีนะพวกผมไปลาวอ่ะพวกคุณคิดว่าคุณมีอะไรที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวให้ไปเที่ยวบ้านคุณ หนึ่งเทคโนโลยีไหม เทคโนโลยีไม่ล้ำละหนึ่งใช่ปะอันนี้ต้องยอมรับกันก่อน หรือว่าสินค้า signature หรือว่า วัฒนธรรมเก่าแก่ ไม่มี นะอันนี้ผมพยายามคิดอยู่ถ้าไม่มีอะไรที่จะดึงดูด ธรรมชาติพวกเราไปเที่ยวเมืองเฟืองไปเที่ยวอะไรนะที่เป็นแม่น้ำมีตักบาตรทางเรือมีภูเขามีน้ำไปเที่ยวธรรมชาติแล้วคุณคิดว่าทำยังไงถึงจะ ดึงดูดนักท่องเที่ยวได้มากยิ่งขึ้น ทำการท่องเที่ยวทำทัวร์ที่เกี่ยวกับธรรมชาติ ไม่ใช่มาลดเงินค่าเงิน คุณดึงนักท่องเที่ยวเขาไปเที่ยวดิทำทัวร์ดิวะทำทัวร์จัดการท่องเที่ยวแห่ง ประเทศลาว โคเลยรถตู้สายเดินทางจากนครหลวงเวียงจันทร์คือเดินทางมาถึงเวียงจันทร์ปุ๊บมีรถตู้รอรับไปถึงเมืองเฟืองเลยไปถึงเมืองเฟืองเสร็จปุ๊บ พาไปลงเลย hotel 1 2 3 4 5โรงแรม ดึงเงินจากตรงนี้จากนักท่องเที่ยวเข้าไปบริหารประเทศไม่ใช่ เงินกีบอ่อนค่าเสร็จปุ๊บ มาลดค่าเงินบาทสู้มันไม่ช่วยมันไม่ได้ทำให้เงินกีบแข็งค่าขึ้นคุณหลอกตัวเองคุณหลอกตัวเองว่า 100,000 กีบแลกได้ เอ้ยไม่ใช่ 1,000 บาทแลกได้ 250,000 กีบโอ้เงินกีบกูแข็งค่าขึ้น3 เท่า มึงหลอกตัวเองครับ การที่จะทำให้ เงินกีบมันแข็งค่าได้อย่างแท้จริง มึงไปพัฒนาอะไรอ่ะที่มันมีประโยชน์ เนี่ยพูดขนาดนี้นึกออกไหม นึกออกหรือยังว่าต้องทำอะไร ไปสิสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆอ่ะไปเปิดร้านค้าไปเปิดที่พักไม่ต้องทำที่พักหรูเลยบังกะโลทำด้วยไม้ ติดแอร์1 เครื่อง เปิดเช่าไปเลยคืนละ 2-3 พันพวกกูเช่าครับพวกกูเช่าแล้วเวลาพวกกูไปเที่ยวครับรถตู้อ่ะมึงจะเก็บกู1,000ต่อคนกูก็ไป นึกออกไหมไม่ใช่มาลดค่าเงินกูงงโอ้ พูดไปกูก็เจ็บคอ เนี่ยอัดมา8 นาทีแล้วเนี่ยผมไม่เข้าใจว่าคุณจะเข้าใจหรือเปล่าเนี่ยตอนคลิปนี้ใส่อารมณ์จริงนะเว้ย เหนื่อยปะ แต่คุณมาลดค่าเงินอย่างเงี้ยมันดูเหมือนแบบ อะไรอ่ะกลายเป็นว่าคนไทยจะแอนตี้มากยิ่งขึ้นไม่ไปครับเพราะว่าธรรมชาติ ประเทศไทยก็มีเทคโนโลยีประเทศไทยก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกประเทศไทยก็มี จะเอาอะไรอีกอ่ะ ร้านอาหารอร่อยๆประเทศไทยก็มี คุณจะเอาอะไร มาดึงดูดพวกเราล่ะต่อจากนี้ถ้าคุณมาแบบทำให้มันแตกแยกแบบนี้ไม่มีแล้วนะ คิดดีๆเพราะว่าผมเห็นคลิปเยอะมากเลยที่เขาออกมาแบบ ภูมิใจอะ ว่าแบบเฮ้ยตรงนั้นไม่รับเงินบาทตรงนี้ไม่รับเงินบาทโอ้ฉันภูมิใจพลาดมาก โคตรพลาดเลย ขอให้เจริญรุ่งเรือง คุณเจริญรุ่งเรืองผมก็ดีใจนะครับตอนนี้เรทล่าสุดนะวันนี้ที่อัดวิดีโออยู่นะ740กว่าบาทแล้วไอ้พวกคน ไทยอ่ะไอ้พวกคนไทยที่ทำทรงเป็นนักธุรกิจแล้วจะมาแนะนำอ่ะ ขออนุญาตพูดตรงนี้เลยนะไปแลกธนาคารสิได้เรทดี ได้เข้าไปทำธุรกิจหรือยัง ธนาคารเขาก็ไม่ให้แลกครับ มีเงินบาทอยู่ในธนาคารจะโอนผ่านธนาคารลาวไปหาธนาคารลาวยังโอนไม่ได้เลย 100 บาทก็ยังโอนไม่ได้เลย รู้ดี ทำทรงรู้ดี ไอ้พวกคนไทยที่ทำทรงมาสั่งมาสอนให้มีอยู่อีกช่องหนึ่งนะ ไม่ต้องสั่งสอนให้เยอะ ธนาคารเขาไม่ให้แลกครับ ไปแลกให้ดูหน่อย จะเอาสักล้านหนึ่ง เอา 10 ล้านไปให้แลกเลย แลกมาให้ดูหน่อย